ใครที่เขี่ยเขี่ยดินหลังบ้านแล้วเจอหม้อแบบนี้นะครับ เปิดดูภายในนะฮะ ถ้ามีเงินตราโบราณแบบนี้อยู่ ผมยินดีรับซื้อครับ ล่าสุดมีลูกค้าส่งมาขาย เป็นเงินตราโบราณขนาดสลึงครับ สร้างจากเนื้อเงินแท้ตราช้างครับ ซึ่งตราช้างแบบนี้ในวงการเรียกว่าตราช้างเมืองตากครับ เพราะสมัยก่อนนั้นเมืองตากสามารถทำเงินตรานะครับ ขออนุญาตทำเงินตราขึ้นใช้เองครับ เราเรียกว่าตราช้างเมืองตากครับ และเงินตราอื่นๆนะครับ ที่สร้างจากเนื้อเงินแล้วมีการขุดเจอ เจออยู่ในไห สามารถติดต่อร้านป้าหนันได้ครับ ผมยืนยันว่าผมรับซื้อจริงและให้ราคาสูง เป็นลำดับต้นๆของประเทศครับ สามารถเข้าไปดูโปรไฟล์ของผมในช่อง TikTok นี้ได้ครับ และสามารถติดต่อได้ตามนั้นเลยครับ